เออ อยู่ลองคิดดูนะ คือว่าไอเป็นคนแบบว่าคงเป็นคนไม่ดีสุดๆเลยนะ โดนคดี ลองคิดดู โดนคดีที่ว่าสะเทือนขวัญ คนทั้งตำบล สถานอำเภอ คือคดีเย็ดแม่ ฆ่าลูก ฆ่าทั้งครอบครัว แล้วก็ถ่วงน้ำอีก ลองคิดดู เออ โหดร้ายนะ แต่นั่นเป็นหมู เอ้ย ลองคิดดู ระดับความคิดเนี่ย ปิดฟาร์ม ปิดฟาร์ม ยิงต่อสู้ด้วยอาวุธสังหาร ดู แต่เป็นคนโหดร้ายที่สุด คงจะเลวทรามที่สุด ถึงโดนคดีที่ว่าฆ่ายกครอบครัว